เอาเร็วครับนักเรียนเดินเร็วๆระดับม .5 เดินออกมาเลยครับ ระดับม .5 ม .5 ครับ5ทับหนึ่งอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็5ทับสองก็ได้ เดินออกมาเลยครับ ของคุณครูครับเดินออกมาเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ เรียนเชิญคุณครูเลยครับ
วันนี้ห้าทับสิบเอ็ดหกทับสิบเอ็ดก็ได้ต้นยางนาไปปลูกครับคนละต้นสองต้นนะครับอันนี้ก็ต้นสักแล้วก็ต้นประดู่
เอาม .6 เตรียมตัวเลยนะครับม
ก็
.6 เดินออกมาเลยครับ
อันนี้ก็ได้ครับก็เอาไปคนละต้นสองต้นครับ ประมาณคนละต้นมีสามพันต้นทั้งโรงเรียนครับ
ม .6 อยู่ไหนครับม .6 อ๋อนักเรียนครับนักเรียนนักเรียนม .6 ครับ6ทับหนึ่งอยู่ไหม
คนละต้นครับ